ทำอะไรกินลูก
หมูผัดชาไทย
ข้าวผัดก็มีนะข้าวสวยก็มีนะ ทำข้าวผัด
หมูผัดชาไทย ใส่นมข้นหวาน
<laughs> เห็นแล้วไม่ต้องอวด <laughs> ไม่ได้ ยังมีเพื่อนปูมีไหมมีไหม ได้ยังได้ยัง <laughs> แล้วก็มีบ้านนี้บ้านเดียวบ้านอื่นก็ไม่มี <laughs> เรายังไม่มี <laughs> นี่แหละเราก็มีบ้านสาวสกลนี่แหละแต่บ้านอื่นยังไม่มีเหมือนกัน <laughs> เมื่อเช้าก็อวดพี่แลมพออวดไปอวดมาพี่แลมมาเฉยเลยอยู่ดีๆพี่แลมบอกมาแล้วมาแล้ว อยู่ในระหว่างที่อวดกันนั่นแหละ พี่แลมก็มาเฉยเลยอ่ะมาตอนเช้าเลย เราก็เพิ่งได้เมื่อวาน เพิ่งได้มาเมื่อวานสิบห้า สิบห้าตัว นี่ อวดกันกับพี่แลมกับพี่นงรักอยู่เมื่อเช้า <laughs> ใครจะใครจะกินขนมปังไหมเดี๋ยวจะส่งให้ ขนมปังสดๆใหม่ๆนะคะ <laughs> เลื้อยมาขนมปังแล้วนะ <laughs> อดใจไม่ได้อีกแล้วนะทีนี้ เลื้อยมาขนมปังแล้ว เดี๋ยวคุณลีเดี๋ยวคุณลุงสังกะลีบอกว่าจบแล้วไม่ต้องกินข้าวจริงๆแล้ว อืม ขนมปังนุ่มมาก นุ่มมากเลยอ่ะ หมดมั้งจานนี้ ที่ที่ไม่หมดนี่คือกักไว้อยู่เพื่อน ถ้าไม่กักไว้นะหมดแล้วนะป่านนี้ ตอนนี้คือกักไว้อยู่กักไว้อยู่ เดี๋ยวลงไลฟ์แป๊บเดียวหมดนะ อืม พอกินขนมปังแล้วก็อยากกินนมนะทีเนี้ย เห็นไหมอ่ะ พอกินขนมปังแล้วก็อยากกินนมเลย ทำไงดีอ่ะ ทำไงดี ทำยังไงดี พี่หนูรู้ไหมว่ามีไอติมอยู่ตู้เย็นอ่ะ ห้ามแอบกินคนเดียวหมดนะ มาแล้วค่ะ มา เอาให้อ้วนมันเดียวเลยนะ มามามาเราอวดสติกเกอร์ต่อ เราจะอวดสติกเกอร์ต่อแล้วนะ เพื่อนปูอย่าลืมส่งให้เรานะ ที่อัปเดต อัปเดตอะไรนั่นน่ะ ยังอยู่ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะรอ อีกห้านาทีนะคะ ใครที่ยังอยู่ข้างบนอยู่ ขอบคุณนะคะ แปดล้านดวงตา ที่อยู่กับสะใภ้น่านข้างบนนะคะ อีกห้านาทีนะคะ อีกห้านาทีสะใภ้น่านจะลงนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงมาทักทายกันก็มาทักทายกันได้นะคะ โอเค กำลังส่ง โอเค ขอบคุณมาก ลงปุ๊บ อัพปั๊บเลย